ยกที่หนึ่งครับ โดนโดนไม่โดนฮึบ โดนไม่โดนเอาโดนแล้วโดนแล้ว ครับขอบพระคุณท่านผู้นำทุกท่านครับวันนี้มาร่วมด้วยช่วย
ครับ ก็ ในที่นี้คือว่าส่งง่ายๆเลยคือที่ผมจัดอ่ะ ผมก็อยากได้เงินตัวนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เขามีกำลังใจเวลา มี
พี่น้องชาวหนองบัวเหนือ และก็ตำบลข้างเคียงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ดีใจที่ ได้มาร่วมงาน ศึกมวยการกุศลนะครับ
โลกยกที่หนึ่งแดงเพชรนาย่าน้ำเงินสิงห์พยัคฆ์ ดุไม่ดุดุไม่ดุเพชรนาย่า สิงห์พยัคฆ์ หมัดเพชรนาย่า แม่ตะคุบเข่าเลยครับสิงห์พยัคฆ์ ถีบแรกหมัด หมัดมาหมัดคืนแข้งมาแข้งคืนแม่ ทันกันครับเฮ้ย อีกคนเตะอีกคนหมัด ปัด ตีไม่ตีตีไม่ตีเสียบขึ้นมาเสียบคืนโอ้ย โอ้ย แบบนี้สนุกครับ ใครออกใครออกหมัดโอ้โหเฮ้ยเจอ เอาเริ่มดีขึ้นมาครับเพชรนาย่า โอ้ยตัวเล็กแต่ดุครับเจ้าเพชรนาย่า สิงห์พยัคฆ์วางแข้งใกล้ๆลูกใกล้ๆใกล้ๆลูกใกล้ๆ ขยับขยับถีบ ขยับขยับออกไม่ออกออกไม่แดงแฟนต้าน้ำเงินดอกฟินจบยกไหนครับ3 ยกมวยใหม่ๆ แม่กอดรัดฟัดเหวี่ยงอาศัยวงในครับ ขยับทีบแฟนต้า แม่ดอกฟินนี่พยายามเปิดเกมครับ จังหวะถีบมีหมัดสวนหมัดโต้แข้งมาครับดอกฟิน โอ้น่าจะถูกคู่ครับ ประมาณ45 กิโลกรัมครับ สกาวเดือนจันฉาย จันฉายจะฉายแวว ได้หรือไม่ สกาวเดือนจะเป็นผู้ให้คำตอบครับ แม่สกาวเดือนวันนี้เจ้าถิ่นครับ ประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับ ครับ ต้องไล่ต้องบุกแล้วครับ เจ้าจันฉาย อยู่วงนอกเสียเปรียบครับสกาวเดือน อาศัยความใหญ่ โอ้โหพลิกเหลี่ยมครับสกาวเดือน โอ้โหใหญ่จริงๆครับ แรงปะทะ กำลังใจครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นชุดเลยครับสกาวเดือน ใส่สีเสื้อนายกติ่ง ถามว่าสีเสื้อนี้มาอย่างไรครับ ผู้บรรยายวันนี้ใส่สีเสื้อของท่านนายกจารุพัฒน์ลาแก้ว โอ้โหใส่สีเสื้อดีเลยครับ ปลายฝนก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับหลีดขาวขึ้นมารอเลยครับ แม่ขออนุญาตนิดหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องแฟนสวยดุเป็นอย่างไร ใส่สีเสื้อท่านนายก ดุหรือไม่ แม่ปลายฝนครับ ปับปับเสียบไปเสียบเสียบไปเสียบปลายฝน แนนซี่ มาออกเลยลูกออกเลยชกกันแค่3 ยก ใกล้ๆลูกใกล้ๆอย่าไปยืนระยะไกล ตีไหมตีใครตีใครระวังเชือกด้วยลูกระวังเชือก ท่านอาจารย์ประภัยสุขกระจ่างครับ ตัดสินชี้ขาด มีสิทธิ์แค่ชูมือ กับสับไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับ ประภัยสุขกระจ่าง ปับ เขี่ยล่างแล้วขึ้นด้วยหมัด เสียบ เอ้ย ใหม่เจอใหม่ เอ้ยเสียบเจอหมัดเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเริ่มยุ่งแล้วครับแนนซี่เริ่มสู้ เฮ้ย เฮ้ยหมัดมาอีกแล้ว หมัดมาอีกแล้วปลายฝน แม่ เฮ้ย แดงปลายฝนน้ำเงินแนนซี่ ปั๊บมาแล้วปลายฝนขยำมา ปั๊บ เสียบไหมเสียบ
มีทุนสักก้อนหนึ่งต่อไปเราก็ จะเรียกใช้อปพลชลบก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราได้มีกองทุนให้เขาไม่ว่าค่าน้ำค่าอาหารนะครับที่เรา ได้หาเงินตัวนี้ขึ้นมานะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องครับที่ มาร่วมชมมวยการกุศลครั้งนี้ผมก็ขอ ก็ผมก็ขอขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอกำนันเชิญพูดสักนิดหนึ่งครับ
ชาวตำบลหนองบัวเหนือทุกท่านนะครับตำบลข้างเคียงนะครับป่ามะม่วงบ้าน
พลนะครับ ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทางกำนันบ้านตาก ทางนายกทุกท่านนะครับ และก็ท่านตำรวจสารวัตรก็มานะครับแล้วผมก็ได้นั้นนะครับ ก็ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญทนายชะพุทธ
ก็ผม คงไม่เอาอะไรมากเลยนะครับ เรามาดูมวยกันดีกว่านะครับ ดูมวยกันเลยดีกว่าครับ ผมว่านะครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็กำนันแตงก็รู้สึกว่าทุกท่านนะครับได้ดูมวยกันในวันนี้อย่างมีความ